ครับเดี๋ยวก็ เอ่ออยู่ ต่อยคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะพอไว้กับมา ฮอดไอ้ บ้านโนนกอกวัดไม่ใช่มงคลครับ เอ่องวดเมื่อกี้นี่ได้ยินเพิ่นว่า หมอคิมนี่ถือข้างบนข้างล่างนี่ครับ หมอคิมเพิ่นถือพยาบาลเพิ่นก็ได้คือกันนี่ครับ แต่เฮา พอไหวก็บ่ได้มาเนาะบ่ได้มาบ่ได้มา ส่งคะบ่ได้ถามเพิ่นนะครับอ่ะ เอามาเลาะเบิ่งครับแต่ว่าถือฝนเปียกเบิดครับ ถือฝนเปียกเบิด เปียกไว้ มีห้อยรูปแป้งอยู่หม้องหนึ่งครับ ห้อยรูปแป้งอยู่หม้องหนึ่งเดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่ง มันรูปหม้องเพิ่นรูปไว้นะครับเนาะ อันนี้ มันรูปไว้ที่เป็นตัวหยังเนาะที่เห็นตัวใดบ่นี่ ฝนตก ขามันขึ้นให้ แต่ว่า เบิ่งไว้ว่ามันได้ล่ะครับพอไว้รูปไว้หันก็ได้ รูปไว้ก็ได้ละ รูปไว้ได้นะครับ บ่ลบเลยครับ บ่ลบบ่ลบ บนหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเหรอครับ มันเป็นห้อยใหญ่ปวดไหม ห้อยใหญ่ปานนี้ ว่า เบิ่งตาเป้าคือเป็นแปดหนึ่งนั่นนะครับนี่ แต่เบิ่งในกล่องคือคล้ายๆเลขสองเลขสองกับเลขสี่ตัวเดียวกันบ่นี่ไหม ขอดหัวมันนี่เนาะมานี่มานี่ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งแหละครับนี่ หนึ่ง สี่แหละครับ มั่นใจครับเป็นสี่แน่ๆครับสี่แน่นอนครับสี่หนึ่งครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเนาะครับเนาะ สี่หนึ่ง หรือสิบแปดหนึ่งอะไรนะครับเด้อเพราะว่ามันมันเมืองในกล่องอ่ะมันเป็นขอดหัวจังบนก็เป็นไหม เออ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นมันมันมันบ่ขอดได้ข้างล่างครับมันเป็นเลข เลขตัวนี้เลยขั้นขอดของสิก็เป็นสองซะ แต่ว่าตัวนี้ บนหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกหรอครับเพราะว่านี่มันก็มีขีดมันนี่อยู่เนาะ อันนี้ก็ขีดมันนี่เป็นเลขหนึ่งอยู่นี่ครับนี่เป็นเลขหนึ่งชัดๆแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นเลขเจ็ดก็คักแล้วนี่ บ่เจ็ดกับหกเพราะว่าข้างล่างก็มีอ้อมลงมานี่ไหม ขณะนี้ครับ เข้าไว้ว่าเป็น บนหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเลยครับเด้อ เพราะว่า มั่นใจแล้วครับ มั่นใจบนหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดแต่ตัวนี้คันบนแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งครับ เป็นไปได้ครับแปดหนึ่งกับสี่หนึ่ง ตัวดำๆนี่ครับ เอาครับตามนั้นครับเดี๋ยวพอไว้สิไป บรรยากาศอยู่วัดบ้านโนนกอกนะครับเนาะยามมื้อแลง พอไหวมากกับฝนตกเช้าพอดีมาฮอดครับก็เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามปกติธรรมชาติชาวนาของเฮานะครับเนาะ ก็ได้เฮ็ดไร่นะครับเป็นไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนานะครับอยู่นี่บ่มีไร่ <laughs> พอไหวก็เว้าลามปามไป เว้าลวงเว้าเลยไป ก็เลย มาเบิ่งบรรยากาศครับยามมื้อแลง ที่จริงพ่อไหวว่าสิมาตอนเว้นล่ะครับ ก็คิดว่า เออ มันสิแดด แต่มันก็บ่แดด คิดว่าฝนสิบ่ตกนะครับยามมื้อแลง พอบัดออกมาจังได๋เห็นแต่ฝนแหล่หึมมามันแต่ฝนนำลงมา ก็ รู้สึกว่า เอ่อเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเฮาเนาะครับเนาะอันตาม ที่พอไหวมาบ่ได้มาสองงวดครับ บ้านโนนกอกเฮาแต่มามายามใดก็แม่นยามนั้นเด้ครับบ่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 พลาดบ้านโนนกอกนี่ได้แม่นยามนั้น ได้แม่นยามนั้นครับบ่ค่อยบ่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 มีพลาดครับ ที่เฮามานี่ครับก็มีคนได้ก็มีคนเอามีน้ำแดงมีหยังมาถวายเมื่อกี้พ่อไหวก็ถวายน้ำแดงสองขวดแล้วก็จุดธูปเก้าดอกครับจุดเทียนธูปเทียนก็ยังพอดับ ธูปเทียนบ่ดับนี่ก็ เข้ามาแล้วครับไปใส่บ่ได้ก็ต้องท่าให้ธูปเทียนดับก่อนนะครับเนาะ เบิ่งอีกครั้งครับอีกครั้งครับ สงสัยตัวดำๆนี่แหละครับ ตัวดำๆนี่ ว่าแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งหรอวะ ขั้นบสันกับสีเป็นแปดหนึ่งเจ็ดเลยครับเด้อ แปดหนึ่งเจ็ดหรือแปดหนึ่งหก เพราะว่ามีแปดนะอันนี้ครับแปด แปดหนึ่งหกแปด หนึ่งเจ็ดอย่างก็ได้ครับขั้นขั้นตัวนี้บ่เป็นหนึ่งเนาะครับเนาะขั้นตัวนี้เป็นสี่กับสี่สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ด ขั้นตัวนี้เป็นแปดแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ด ครับมันที่เป็นตัวนี้นะครับ ครับ ตามนั้นครับ ไว้กะ น้ำย่อยใส่กล่อง เขาในกล่องแล้วคือได้บุนี่เขาในโทรศัพท์แล้วคือได้บุนี่ <laughs> หลวงพ่อเพิ่นก็อยู่องค์เดียวนะครับเนาะ ตามที่พ่อไว้บ่ได้มาหลายมือ ฮะ มาแล้ว เดินทางมาฮอดแล้วก็ แวะกราบไหว้ปู่เฮา ขอโชคขอลาภนำปู่คำย่าทรัพย์เฮาครับ ได้ตั้งใจมาครับเพื่อหวังสิมาเอาบุญ มามาขอโชคขอลาภกับปู่คำย่าทรัพย์เฮา เมื่อเฮาได้แล้วเฮาต้องกราบเฮาก็ต้องมานะครับเนาะ เพราะไว้นี่บ่เคยผิดพลาดหรอกครับได้หน่อยได้หลายขอให้ได้ครับเหลือ หน่อยเหลือนิดๆหน่อยๆพอไหวก็มาคือเก่า ขอให้ได้แล้วก็ซื้อของมาถวายมาวัดขอให้ได้เงินซื้อของมาวัดทุกมื้อประจำทุกศีลนะครับพอไหวสิก็ต้องมาครับ เพราะไว้นี่บ่ ถ้ามันบ่มีเงินมันก็จำเป็นนะครับจึงว่าบอกปู่บอกปู่ไว้นี่นะครับว่า ขอปู่เด้อให้โชคให้ลาภเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เบิ่งอีกทีครับ เลขธูปครับเลขธูป เลขธูปถึงสิบ่เห็นเป็นเตียวเลขแต่ว่าเป็นขาวๆอยู่ครับ ขยายเบิ่ง เป็นนูนๆอยู่ครับ คือสิเป็นแปดนะครับ แต่ว่าบ่ออกสีครับ เลขธูปบ่ออกสี ครับ หลังจากเอ่อล่าลงปูเรียบร้อยแล้ววันนี้พ่อไอ้ก็สิกลับบ้านแล้วครับวันนี้ หันหน้ากลับบ้านแล้วครับ ห้าโมงแลงแล้ว ไปครับกลับบ้านบัดนี้ครับ กลับอุดรแล้ว ครับ ฝนตกครับเมื่อนี้ฝนตก อ่าเดินทาง ไปนะครับเนาะฝนตกแล้ว ยังส่งฟ้าวแท้แหละครับสร้างแซงไปรถครับพันฟ้าวแล้วก็ได้ ผมย่านครับ <laughs> พอไว้เห็นเห็นฝนตกแล้วพอไว้บ่กล้าแล่นนะครับพอไว้ย่าน ย่านหลาย เพราะว่ามัน ย่านมาแต่ใดแต่ไรครับขับรถหยังก็ย่านตอนขับรถทัวร์คือกันครับ ขับรถทัวร์ขับรถสิบล้อขับรถหยังพอไว้ก็ย่าน ย่านเมิดคันเห็นฝนตกทางเปียกๆแม่นี่โอ้ยใจสิขาด ย่านหลาย ทาง บัดนี้ออกมานี่บ่มีฝนนะครับทางแห้งแล้วบัดนี้เออสบายใจแล้ว ตามพอไว้ไปครับพอไว้สิพา เอาโซ่ขอลาบมื้อนี้นะครับเด้อ